งับจักหน่อยก็
โอ้จะเธอโอย
นี่ไม่ต้องเห็นนะกล้องตัวเองนะ
โอ้หนุ่มเนี่ยมาแต่งខ្លួន
เอากูดอกเลยนะมันจังหลาย
นู่
จบจบ
นี่ผมคิดเฉยๆจ้ะ
เออ สาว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 
โอ้ไม่ได้นอนไม่ได้นอน
อ่ะในทูบอยู่ไหน
ได้ค่อยอันนั้นถ่ายค่อยไปที่บ้าน
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายไปแล้ว
ไหนจุดจ้า
ชุดได้ถ่ายแล้วอ่ะ
มาใครมีไฟ
ชุดระบอเดี๋ยวนี้
เออ
คนมาทันได้จุดอันนี้จอมันเบลอร์
แอนที่ไหนของย่าชิ
คนพวกสีเหลืองยาวโลกแหมเอาแต่สีดำมาลง
เก่าแล้วเก่าแล้ว
เก่าแล้วมันเก่าแต่เรายังไม่ได้มาเปลี่ยน
เปลี่ยนใหม่
วันนี้ต้องซื้อมาเลยเด้อ
ตั้งเฉียง
เอาของใหม่
โอ้
หากับไฟนะแม่ว่าป้าไทยบ้านอะไร
พอดีลุงพอดีไปกองมันเลี้ยงกันกินมันหลายคนร่วมพอดีเลย มาเจาะเอาของห้อยเกลือเลี้ยงเขาคนละปั่นละปั่น
เออ
ฮะ
คุณยูโรเลี้ยงเข่าพอดีนะ
ฮะ
ยูโร
เดี๋ยวตอนเย็นคุณยูโรจะเลี้ยง
อ้าว
เดี๋ยวพาไปเลี้ยงข้าว
พี่เราไปกอกด้วยบ่
บอกค่ะ
ไม่ก็รอป้ากลับมา
พี่โรไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วป่ะ
เออมาจะเลี้ยงแอดมินไงมาจะเลี้ยงส่งแอดมินตอนแรกตั้งแต่อ้อแล้วมาจะรวม ทีนี้มันมาพร้อมกันเนี่ย
หาจังหวะก่อน
หาจังหวะก่อน
จังหวะใจเย็นมันไปนี่
โอชิเน่โอชิเน่อย่าง
อะไรโฮชิ
โอทีบ
อาหารอันนี้ที่เอาไปกินนะ
ใช่กูไปนางเบิ้ง
เขาอย่าไปกินโอชิเน่
เขาจะไปกิน
โอชิเน่
ไอแอน
แอน
เขาจะไปกินโอชิเน่ไม่ใช่โอลานอแล้วก่อนไม่ใช่โอซเน่
โอ้แล้วนอนตั้งแต่ตี 3:30โอ้ชนีเลย
ปลาดิบนะโอชิเน่
มันครึ้มเนาะ มันก็เลยดูมืด
ใส่ว่างดอกว่างเครื่องก็แล้ว
แน่นถ้าไปจับแน่วันอาทิตย์วันอาทิตย์พระจะได้
เอาได้
คนอื่นจ้ะ
นี่เด้
ไปเอาเท่ากันเอามาเฮ้อเลย
ถ่ายต้องออกหน่อย เออคลิปนี้ก็38 นาที
แต่ทุกรอยเป็นดอก
ให้ FC ดูยาวๆ ดูเป็นไลฟ์สด ขั้นต่ำก็ 5 นาทีเด้อ
นักเขา
ที่แม่ก็หุ่นนี่แหละเนี่ยไปย่านแม่จ่อยขึ้นนี่แหละ
มีเหรอจ่อยอยู่แล้ว
จ่อยได้นะ
ขอให้ขายของ
จ่อยแล้วนี่
ขอแบบนี้ดีกว่าถ้าเป็นแบบ
ป้าบอกว่าอะไร
ขอให้ขายของดีๆเด้อ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ เงินทองเงินทอง สาธุ
ขอให้ลุงพลป้าแตนมี100 ล้าน
100 ล้าน100 ล้านเด้อ
อยู่น้ำลุงตัวเห็นเราถือ
อืม
จักลุงบ่ทันได้แล้วอยู่สิฟ้า
เขาพาถ่าย
นุ่ม
เห็นบ่เห็นบ่
เพราะว่าเป็น
เราไม่ได้กินโอชิเนียย้อนกันเด็ดเบอร์นี่
คือผ้ากับมายี
เออพากับมายี่
โอ้ยยุง
แอน
มัน2 วัน2 วันพอดีเดือนนึง
ไม่ได้
ไปก็ได้
ไปเพื่อน
ไป
ไหนจุดนี้
ของเกิดบน
อยากแปลกตั้งแตกต่าง
ตั้งขึ้นนิ้ว
16 ดอก
สไลเดอร์
กำลัง
โอ้โหโอ้โหนี่กัน อันนี้เนี่ย16 เมตร
เอาเด้อจุดจุดจุด
16 ตามหน้า 16 ชั้นฟ้า
ไปจุดก่อนบ้างก็ได้
ยังไม่ได้กินโอชิเน่นี่
มาปล่อยก่อนสิ
ไม่มันไม่ได้เลย มันห้อน
มันห้อนแล้วมันขีดอะไร
ปัง
มันห้อนมือ
แต่เหนียว16 ดอก
นี่เด้
เฮ้ยนั่นเด้นางไม่คิดนะลูก
ไม่ได้ติดแล้วเขาไม่ได้ติดแล้ว
พอแล้วไม่ได้ติดแล้ว
ไม่ได้ติดแล้วมันจะถึงมือค่ะ
มันมี
นั่นน่ะกระเป๋านะเฮ้ย
16เหรอ
ไป9 10 11
อันนั้นป้าให้ใน3 ขวดมิววิ่งลูกมีไหม
มีตรงหน้าออฟฟิศมีหมิว
ไปเอาออฟฟิศเด้อเอาที่ออฟฟิศเด้อมีอยู่ตรงที่ออฟฟิศ
เออถ้ามองฮะอันกินข้าว
มือแล้ว
ปิดเลยปิดเลยปิดเลยพอแล้วบ่ครบบ่แล้ว
น้ำยังไม่ครบ
ต้องทำแบบนี้มันถึงจะลุก
เดี๋ยวคอยจุ่มน้ำแน่
ไม่เป็นไร
หมดเลยเนาะเปิดกล่อง
เด้นี่
ลำรอแอน
ทางมุกเหรอ
ย้อนแสง
โอ้9 โมงครึ่ง
ฮ้อนทะยะเอ้ย
ฮ้อนครับผม
ได้สิได้อยู่บ่
เพื่อนเฮียหน่อยว่าปั๊บอยู่ฮะไปทางนี้บ่
ต้นไม้
ได้เห็นเฮาเจอ้อเอาไว้ยึดต้นไม้เขาก็ห้อยยึดต้นไม้เขา ไปห้อยยึดต้นไม้จนจะไปห้อยเด้อประดาเด้อ
เอ๊ะ
กอง
แอนก็เลยครับ บอกกันนะกลอง
ตั้งใจเด้อ
มา
จุดธูปแล้วนะครับ
อย่าดูสิย่าดูถ่ายให้เลย
ตั้งจิตอธิษฐานเด้อ พนมมือตั้งดีเด้อจุดธูปแล้วเด้อ เทวดาบนฟ้ามันรับรู้แล้ว
เอาเขาเขียนเป็นตามันนะเป็นตาคอย
มาแต่จะสวดเลย ใหม่เลย
เรียกมาเป็นตาตาตัน
พุ่นพุ่นนาพุ่นนาพุ่นนาพุ่นสามนาพุ่น
ตามนาพูดน้ำนะ
เอามาเมีย
ไปจะได้ ล้มไปนั่นกระเพาะนั่นกระเป๋า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอมปรเม สนะมัตการัมองการะนิสวะ รังพรหมเรสยัม ภูปัสสวะวิสนุวายทานโมโทติ รูปะ รูปัมทะรามา วิญาณังยะไวยลา ภุมุลัมสทานันตระ วิมุต สตินันนมัตเตนมัตเต จะอาการังตโทวาจะ เอตามาตารยัตตมันตรามา พัฒนารามรา จะสะระวะปะติตัมสัมโพพะกุพะพลโลทิวาทิยัม นะมะยัมยะ
ขายผู้ขายของ
มะตัมยะ
เปรี้ยวมาอยู่ข้างหน้าพนักงาน
แอดมินมาขายของ
อยู่ข้างหน้า
ข้างหน้า
เดินไปดู
จุดยากด้วยเลย
แต่ตายายจะก็จะปักเลยนะ
5 ดอก 5 หรือ 7ก็ได้
มา ก็จอดสมัครคลิปสั้นนะ
ปักเลยปักเลย
มานาทีเฮ้ย
ดับเฮ้ย
เออจอดสมัครคลิปจ้ะจอดเลยจอดเลย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะทุกคน